เห็นไหมคะ วันนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้จะติดทาสีบ้านใหม่นะคะ เห็นไหมคะ ก็เลยเก็บของอะไรออกหมดแล้วก็จะได้สวยๆ เห็นไหมคะ นี่คือบ้านที่ <laughs> ช่วงหน้าหนาวจะไม่อยู่บ้านนะคะ นี่คือห้องอาบน้ำนะคะ อ่างอาบน้ำด้วยนะคะ นี่คือบ้านนะคะ วันนี้จะมาทาสีนะคะ เพราะว่าเราเก็บเฟอร์นิเจอร์ออกหมดแล้ว เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สองห้องนอน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่คือห้องรับแขกนะคะ นี่คือห้องรับแขก เห็นไหมคะ นี่ห้องรับแขกนะคะ ทุกอย่างเราเก็บไว้หมดเรียบร้อยนะคะ เพราะว่ากลัวมันจะเลอะ เห็นไหมคะ นี่คือที่ก่อไฟนะคะ นี่คือที่ก่อไฟ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ วันนี้จะทาสีบ้านนะคะ วันนี้จะทาสีบ้าน ตกแต่งบ้านวันนี้ค่ะ เพราะว่าได้เวลาแล้ว เราเก็บอะไร พวกตู้ พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบเล็กๆ ออกหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ กะว่าเวลาเราทาสีแล้วจะได้ไม่เลอะ ก็เลยเก็บออก เห็นไหมคะ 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 นี่คือห้องรับแขกนะคะ โซฟานี้นะคะ จะให้เขามาเอาฟรีนะคะ คือให้คนที่ว่าเขาแบบว่าไม่มี เราก็บอกว่าโอเคมาเอาโซฟานี้ได้เลย แต่ก็ยังไม่มาเอานะคะ นี่คือห้องนอนนะคะ นี่คือห้องนอนนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือห้องนอน คือทุกอย่างนี่เก็บทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ กะว่าจะทาสี ทาสีหมดเลย เห็นไหมคะ ก็เรื่องเกี่ยว เพราะว่าทาสีเนี่ยเขาไม่ได้ทาเหมือนบ้านเรานะคะ ที่นี่เราแบบว่าจะพ่นเอา แบบมาใช้เครื่องพ่นเอา ก็เลยเอาเก็บของที่ว่าเป็นชิ้นส่วนออก เห็นไหมคะ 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 ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้คือมาเก็บเล็กๆน้อยๆ ที่ว่าที่เราต้องเก็บ แล้วก็จะมีช่างมาทำงานนะคะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะมากี่โมง แต่ว่าเรามาก่อน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ รีวิวบ้านเล็กๆ เห็นไหมคะ นี่ข้างในนะคะ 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 ข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวเปิดประตูหน่อย เอามาไม่เป็นไร เอาไว้คลิปหน้า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้ไม่ได้ว่างเลยนะคะ วันนี้คือวันต้องทำงานเยอะวันนี้ งานของเองนะคะ <laughs> โอเคนะคะ